เรื่องราวความเป็นมาของพ่อปู่บัน บันทอนหรือพ่อปู่คู่บารมีนักบุญหนึ่งอินเตอร์ จากอดีตวัยหนุ่มถึงวัยแก่เฒ่า จากอดีตจนถึงปัจจุบัน เริ่มต้นชีวิตในเพิงหญ้าเล็กๆและเพิงหญ้านี่แหละที่ทำให้เห็นทุกขเวทนาเวลาฝนตกน้ำก็รั่วเปียกไปทั่วทั้งที่นอนหมอนหนุนนอนอยู่เหมือนควายแต่ก็ไม่ได้ว้าวุ่นทุกวันนี้เทวดาได้เข้ามาช่วยเราก็ไม่ได้นอนเหมือนควายอีกแล้วการบำเพ็ญเพียรของพ่อปู่บันหรือพ่อปู่คู่บารมีนักบุญหนึ่งอินเตอร์ในครั้งอดีตพ่อปู่บันหลังจากออกจากเพิงหญ้าแล้วก็ได้กลับเข้าป่าเพื่อบำเพ็ญเพียรอีกครั้งใส่ชุดขาวผมไม่ยาวเคราไม่มีการต่อมาจึงได้เปลี่ยนสีมาห่มลายผ้าหนังเสือแต่ผมเคราก็ยังไม่มีตอนขึ้นถ้ำวัวแดงมีเทวดามาบอกให้ไว้ผมไว้เคราจึงได้เริ่มไว้ผมไว้เคราตั้งแต่นั้นมาในการต่อมารูปสังขารก็ได้เปลี่ยนไปรวมทั้งนิสัยใจคอก็เปลี่ยนเป็นพระไปแล้วเพราะเกิดจิตมีเมตตาตั้งใจบำเพ็ญภาวนาอย่างเคร่งครัดวัดร้อนวัดหนาวอยู่นานจนในที่สุดก็เกิดทิพย์คือมีที่ให้พักกายเป็นสัดส่วนและเป็นเทวสถานมาจนทุกวันนี้มีประชาชนผู้คนทั้งจากในประเทศและต่างชาติแดนไกลได้มาพึ่งพาอาศัย